นี่คือผลึกสารส้มเราจะนำมันไปใส่ในน้ำเพื่อดูว่าสารส้มละลายในน้ำได้อย่างไร สารที่มีลักษณะค่อนข้างโปร่งใสแต่เข้มข้นและคล้ายกับสายน้ำกำลังจมลงใต้ผิวน้ำ น้ำสารส้มเข้มข้นนี้ทำขึ้นจากการละลายสารส้มในน้ำสารส้มจะตกลงสู่เบื้องล่างเพราะมันมีน้ำหนักมากกว่าน้ำ เราจะละลายสารส้มแล้วสังเกตดูว่าสารส้มจะก่อตัวเป็นผลึกได้อย่างไร เริ่มจากการตรวจสอบดูว่าสารส้มจำนวนเท่าไหร่ที่จะสามารถละลายในน้ำ100 กรัมได้ หลังจากใส่สารส้มลงไปในน้ำที่มีอุณหภูมิต่างๆจนน้ำไม่สามารถละลายสารส้มได้อีกจากนั้นเราจะมาเปรียบเทียบจำนวนสารส้มที่ถูกละลาย ในน้ำที่มีอุณหภูมิ 20 องศาเซลเซียสจะสามารถละลายสารส้มได้ 6 กรัม และเมื่อน้ำมีอุณหภูมิสูงถึง 80 องศาเซลเซียสจำนวนสารส้มที่ละลายในน้ำจะเพิ่มขึ้นเป็น 71 กรัมมากกว่าเดิมถึง 65 กรัมหากใช้ความแตกต่างที่เกิดขึ้นนี้เราจะสามารถสร้างผลึกสารส้มขึ้นมาได้ เราจะทำให้สารละลายสารส้มในน้ำร้อนนี้ให้เย็นลงอย่างช้าๆ ดูกันสิว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราดูจากภาพที่ใช้ความเร็วสูง นี่คือผลึกสารส้มมากมายที่ขยายตัวอย่างรวดเร็ว ขณะที่อุณหภูมิลดลงสารส้มจะไม่สามารถคงสภาพที่ละลายอยู่ในน้ำได้จึงก่อตัวกันเป็นผลึกขึ้นมา ลองสังเกตกันดูว่าผลึกสารส้มก่อตัวขึ้นได้อย่างไร เราจะทำให้น้ำสารส้มที่ร้อนเย็นลงโดยการแช่ในน้ำเย็น ผลึกเล็กๆจะเริ่มเกิดขึ้นและเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว ผลึกสารส้มเหล่านี้จะมีลักษณะเป็นรูปหกเหลี่ยม ขณะที่อุณหภูมิลดต่ำลงสารส้มไม่สามารถคงสภาพที่ถูกละลายในน้ำได้จึงก่อตัวกันเป็นผลึก
เมื่อสารส้มก้อนนี้นะครับถูกทำให้ละลายด้วยความร้อนเนี่ยนะครับ แล้วปล่อยให้เย็นลง สารส้มที่ละลายน้ำเนี่ยนะครับ ก็ไม่สามารถคงสภาพเดิมได้ ก็เลยกลายเป็นผลึกรูปหกเหลี่ยมแบบนี้แหละครับ
สวยจังเลยนะครับ แต่ถ้าน้ำตาลจะเป็นผลึกหรือเปล่าครับ
อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ
ลองตรวจสอบกันว่ามีน้ำตาลละลายอยู่ในน้ำมากน้อยเท่าใด เมื่อเราละลายน้ำตาลมากขึ้นมากขึ้นจะเห็นว่าน้ำตาลบางส่วนที่ไม่ละลายจะตกตะกอนอยู่ที่ก้นถ้วยบีกเกอร์ อุณหภูมิของน้ำอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียส ขณะที่จำนวนของน้ำตาลที่ละลายอยู่ในน้ำมีอยู่ 204 กรัม คราวนี้มาลองดูกันว่าเมื่อน้ำตาลที่นอนก้นอยู่จะละลายหรือไม่หากเพิ่มอุณหภูมิของน้ำให้สูงขึ้น ตอนนี้เราจะเปิดสวิตช์เพื่อทำให้อุณหภูมิของน้ำสูงขึ้น น้ำตาลที่ไม่ละลายอยู่ก้นถ้วยเริ่มละลายแล้ว เมื่อเติมน้ำตาลเข้าไปอีกน้ำตาลจะละลายเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น จำนวนของน้ำตาลที่ละลายในน้ำ100 กรัมมีทั้งสิ้น204 กรัมเมื่ออุณหภูมิ 20 องศาเซลเซียส เมื่อน้ำถูกทำให้ร้อนขึ้นเป็น 80 องศาเซลเซียสจำนวนน้ำตาลที่ละลายในน้ำจะเพิ่มขึ้นเป็น 362 กรัม มาลองทำผลึกน้ำตาลกันดูด้วยการนำน้ำตาลละลายในน้ำร้อนที่อุณหภูมิ 80 องศาเซลเซียสมาทำให้เย็นลงอย่างช้าๆ มาดูกระบวนการตกผลึกของน้ำตาลจากภาพความเร็วสูงกัน เกล็ดเล็กๆเริ่มปรากฏขึ้นมาในน้ำที่มีน้ำตาลละลายอยู่ นี่คือผลึกน้ำตาลที่กำลังเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะที่อุณหภูมิลดต่ำลงน้ำตาลไม่สามารถจะรักษาสถานะที่ถูกละลายไว้ได้ และกลายสภาพเป็นผลึกน้ำตาล ตอนนี้มาลองดูผลึกน้ำตาลผ่านกล้องจุลทรรศน์กันบ้าง เพื่อดูว่าผลึกน้ำตาลก่อตัวและเพิ่มจำนวนขึ้นได้อย่างไร